สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC นักแสดงสุผู้สุคนเด้อจ้ะพี่น้อง ภาพบรรยากาศที่เห็นในคลิปนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่คุณครูแมวเหมียวได้ไปเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครั้งแรกในชีวิตเลยเด้อค่ะเด้อ บ่เคยเบิ่งคณะใดเวทีใดเลยเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการเปลี่ยนแปลงในการเบิ่งในโลกออนไลน์ จากการเบิ่งออนไลน์เนาะ ได้เข้ามาเบิ่งการแสดงจริง ก็เป็นครั้งแรกของคุณครูเหมียวนะคะ ที่ได้ไปเบิ่งแล้วก็พ้ออุ๋งอิ๋ง ตอนนั้นอุ๋งอิ๋งก็เข้ามาวงการได้ประมาณ 1 เดือนเนาะค่ะ ก็ติดตามเพิ่นก็เพราะว่าฮักแพงน้องอุ๋งอิ๋งฮอดซุมื้อนี่แหละเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อยากมาเว้าถึงความเติบโตของน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อแรกที่เพิ่นมาสมัครหลังเวทีกับบอสโจเนาะค่ะ แล้วก็มาถึงมื้อนี้เห็นความเติบโตของอุ๋งอิ๋งก็ขอแสดงความยินดีกับเพิ่นในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่อุ๋งอิ๋งประสบนะคะ ตั้งแต่ว่ามีบ้านเนาะค่ะ มีบ้านมีซองหลังบักใหญ่ ราคาเป็น 3 ล้าน 4 ล้านนะคะ มีคนฮักคนแพง แล้วก็มื้อนี้น้องมีรถใหม่คันโก้เลยเนาะค่ะ ก็ดีใจนำเพิ่นว่าเพียง 8 เดือนกว่าๆ น้องอุ๋งอิ๋งก็ประสบความสำเร็จในชีวิต เฮ็ดให้เจ้าของมีชื่อเสียง ครอบครัวมีความสุข มีคนฮักคนแพงหลายคนเนาะค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เฮารู้สึกว่าเฮาดีใจ แล้วก็เข้าใจ แล้วก็มีความชื่นชอบกับน้องเนาะค่ะ คุณครูก็เฝ้าเบิ่งพัฒนาการและการเติบโตของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ ตั้งแต่มื้อนั้นถึงมื้อนี้เฮาก็เห็น โอ้ นะคะ นอกจากจะเสียงดี เอนเตอร์เทนด้านหน้าเวทีที่ดีขึ้นเก่งขึ้น รายการทีวี แม่นบ่คะ ผู้มีชื่อเสียงต่างๆ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง เชิญอุ๋งอิ๋งไปออกรายการทีวี ไปหยังก็รีวิวสินค้า โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้น บ่ว่าจะเป็นการมีตติ้ง การเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า โอ้ย มาหลายสิ่งหลายอย่าง นี่คือการเติบโตของอุ๋งอิ๋งที่พวกเฮาเห็น ณ เวลานี้ จะมีสักกี่คนนักนะคะ ที่จะโชคดีแบบนี้ เพราะฉะนั้นเฮาเห็นอุ๋งอิ๋งเป็นแบบนี้แล้วก็อยากให้เป็นแบบอย่างที่ดีเนาะค่ะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆต่อๆไป น้องๆนุ่งๆที่กำลังเป็นนักแสดงเป็นศิลปิน ก็เอาอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง เป็นเยี่ยงอย่างได้เด้อ เพราะว่าหยัง การวางตัว การพบปะศิลปิน หรือการพบปะ FC ต่างๆของน้องนี่ถือว่าน้องเฮ็ดได้ดี บ่ได้เฮ็ดให้เจ้าของว่าโดดเด่นหรูหราเกินคนอื่น แต่ตัวเองใช้ชีวิตยังติดดินคือเก่า นี่คือสิ่งที่เฮาเห็นแล้วภาคภูมิใจนะคะ เพราะฉะนั้นกับพ่อๆแม่ๆหลายๆคนเป็นหยังจั่งชื่นชอบชื่นชมอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าอุ๋งอิ๋งน่ารักแบบนี้นี่เองนะคะ คุณครูแมวเหมียวสัมผัสได้ ได้ถ่ายรูป ได้ไปพูดคุย แต่สมัยตะกี้น่ะเพิ่น เข้ามาวงการใหม่ๆเนาะการเข้าถึงโตเพิ่นก็สิง่ายเพราะว่าคนอยู่ด้านหลังเวทีก็อาจจะบ่ทันได้หลายคือคู่มือนี้แต่คู่มือนี่โอหาน้องเนาะลำบากเพราะว่าเวลาการหยังก่อเวลาที่น้องจะมีให้กับ คนที่อยู่ด้านหลังมันน้อยเพราะว่าไปงานอีเวนต์ข้างนอกกลับเข้ามาแต่งตัวแต่งตัวเสร็จก็ขึ้นบนเวทีเพราะฉะนั้นบ่แปลกใจนี่คือศิลปินที่กำลังโด่งดังดังเช่นเพลงที่เฮาเคยแต่งไว้ให้นะคะมื้อนี้ก็ขออนุญาตมาเอามาเปิดอีกครั้งหนึ่งเฮาแต่งไว้ตั้งแต่สมัยอุ๋งอิ๋งเข้ามาวงการได้1เดือน พร้อมๆกับคุณครูแม่เหมียวมาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ ก็คือเพลงซุปตาตัวน้อยขออนุญาตเปิดให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ชื่นชมนำกันกับคุณครูเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาฟังเพลงแล้วก็ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งยินดีกับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจคุณครูแมวเหมียวนำกันนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นตาแพงแท้ลาซุปตาตัวน้อยๆหลายปี FC เฝ้าคอยคอยว่าปีนี้คงดีกว่าเดิมมาใหม่ต่อแต่พี่น้องมาแม่ดูแลส่งเสริมมาไล่มีใหม่มาเพิ่มมาช่วยประเดิมรับขวัญคนงามบ้านฮักสาวหน่อยมีบออีแม่อีพ่อใกล้ไกลไตรทามยามลูกสาวลามายามยามลูกสาวลามายามเมื่อแรงพอกันอยู่บนเวทีเสื้อสาดเตรียมมาให้พร้อมมาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้เสียงร้องเสียงลำบอดีย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวขอแรงใจ อีลาลุงป้าพากันมาม่วนสาวน้อยลำเพลินล้วนๆแรงนี้อย่าไปใส่มาเตรียมมาลายรับขวัญคนเก่งดนตรีบรรเลงเมื่อคืนสอดแจ้งยามตาเว้นแดงจังไว้ขึ้นบ้านสืบสานตำนานหมอลำนี้มารวมยินดีซุปตาน้อย ซุปตา น้อย บ้านฮักสาวน้อยมีบ่ อีแม่อีพ่อใกล้ๆ ไตรถาม ยามลูกสาวหล่ามายาม ยามลูกสาวหล่ามายาม มื้อแลงพ้อกันอยู่บนเวที เสื่อสาดเตรียมมาให้พร้อม มาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้ เสียงร้องเสียงลำบ่ดี ย้อนหล่าคนนี้น้องใหม่ไต่ดาว ย้อนหล่าคนนี้น้องใหม่ไต่ดาว ขอแรงใจอีหล่า ลุงป้าพากันมาม่วน สาวน้อยลำเพลินล้วนๆ แลงนี้อย่าไปไส มาเตรียมมาลัยรับขวัญคนเก่ง ดนตรีบรรเลงเมิดคืนสอดแจ้ง ยามตะเว็นแดงจั่งอวยคืนบ้าน สืบสานตำนานหมอลำนี้ มาร่วมยินดีซุปตาน้อย ซุปตาน้อย
อย่างแล้วมื้อนี้ ปลอดโปร่งโล่งสบาย จบแล้ว บ่มีแนวกังวลแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ก็สวยพิเศษ สวยพิเศษพร้อมมื้อนี้ กำลังใจดีพิเศษพร้อม เสียงก็ดี คนก็งามมื้อนี้
แม่กระเบื้อง แม่กระเบื้องก็ให้จะไปผลิตมา ไม่ใช่แม่กระเบื้องนะ โอ้ย พี่โบ
บ่น่าถ่วงเลย ดอกไม้นี่สาววันนี้มันกระเบื้อง บ่แม่นกว่า
พี่โบเฒ่าแล้ว
กล้องทั้งหลาย
พี่โบเฒ่าแล้วบ่ลูก พี่โบเฒ่าแล้วสิ
คุณแม่
คุณแม่ยังดูดีกว่าเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว ไม่ได้นะ เจ๊ไม่ได้นะ เฒ่าแล้ว
ไม่ได้นะ
มันหน่วยใหญ่แท้
เนี่ย อย่างอะ
แอปเปิ้ลมันหน่วยใหญ่แท้ ขอเจ้าหน่วยได้ปะ
พ่อจ้อยจะเป็นคนละ พ่อจ้อยจะเป็นคนละโบ
ไอ้มาบังปันมาเบียงกระโดดระวังเออกับผู้หญิงนะ
เว้ย ย้อนบ่นี่ ย้อนบ่นี่
ผู้ใดสิชิวใหญ่กว่ากัน
ใส่เสียงมือเลยเจ้า ใส่เสียงมือเลยเจ้า
ฮะ
ใส่เสียงมือเลย
ใส่เสียงมันก็ได้ใส่หรอกช่วงนี้ ใส่แต่เสียง
ใส่แต่เสียง
เพราะว่าพ่อยุทธบอกว่าในระยะนี้มันต้องได้หาอัดแผ่นเสียง
ไปเบิ่งพี่เขาร้องเพลงได้ปะจ๊ะ
อีหล่าไปร้องทางพี่ได้ลูก
ต้องไปร้องเพลง
ไม่รู้ต้องไปร้อง เพราะว่าเขาร้องเพลงเดียว พี่เขาร้องเพลงเดียว